ทำไมเดี๋ยวนี้คนถึงเน้นไปเล่นงานจีน แล้วงานลิขสิทธิ์จะเป็นยังไง คลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ สินค้างานจีนนะครับ ว่าทำไมเดี๋ยวนี้คนถึงนิยมไปเล่นงานจีนกันแล้ว ทำไมคนถึงไม่เล่นงานของทาง Official นะครับ ซึ่งมันก็มีหลายปัจจัยมากๆนะ เราจะค่อยๆพูดคุยกันไปทีละเรื่องนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นอาจจะไม่ใช่ความรู้หรือว่าความเป็นจริงที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ลองฟังแล้วก็พิจารณากัน อีกทีหนึ่งเนาะ สำหรับงานจีนนะครับ คนที่ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าเนาะต้องแยกก่อนว่างานจีนจะมีอยู่สอง แบบนะครับ ก็คือเป็นงานจีนที่ เป็นกระดาษคิด แล้วก็เป็นงานจีนที่ พูดง่ายๆว่า เลียนแบบทางลิขสิทธิ์นะครับ ซึ่งถ้าเป็นงานจีนที่เลียนแบบทางลิขสิทธิ์เนี่ยผมจะ ออกตัวอยู่เสมอนะว่าผมไม่ค่อยสนับสนุนสักเท่าไหร่นะ ส่วนฝั่งที่เป็น จี เค Custom กระดาษคิด ผมจะ มองว่าเป็นความเห็นส่วนบุคคลมากกว่า ซึ่งวันนี้เราจะพูดถึงฝั่งที่เป็น จี เค Custom นะครับ ปัจจัยแรกนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเข้าใจกันดีเลย มันก็คือเรื่องของ ราคานั่นเองนะ เพราะว่าถ้าพูดตรงๆว่าราคาของสินค้างานจีนจะค่อนข้างถูกกว่า เยอะ พอสมควร แล้วก็ถ้าเทียบกับราคาที่ต้องจ่ายกับ ของที่ได้อะมันจะจะเรียกว่าคุ้มค่ากว่าได้ไหม ก็ เป็นไปได้นะ เพราะว่าสมมติว่าคุณจ่ายแค่ สี่ห้าร้อย อ่ะ บางทีคุณก็ได้ตัวที่แบบว่าเป็น ของที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ มากกว่าฝั่งของทาง Official นะครับ ฉะนั้นราคาเป็นปัจจัยแรกแน่นอนทำให้คนนะย้ายไปเล่นงานจีนกันเนาะ แต่อีกปัจจัยหนึ่งที่ผมเจอและคิดว่าก็มีส่วนนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของการที่ทาง Official ก็ ลดคุณภาพของสินค้าตัวเองลงอ่ะ คือถ้าพูดอย่างนี้มันเหมือนโจมตีทาง Official ไงก็ไม่รู้เนาะ แต่ว่า ต้องอธิบายก่อนว่า เนื่องจากทุกวันนี้ข้าวของมันก็แพงขึ้นตามเวลาแหละ ฉะนั้น Official จะขาย หกร้อย บาทเหมือน สิบ ปีที่แล้ว แล้วจะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพเท่าเดิม รายละเอียดเท่าเดิมเนี่ยมันเป็นไปได้ยากจริงๆนะครับ มันก็ต้องมีการเพิ่มราคาบ้าง หรือว่าถ้าจะขายเท่าเดิมอ่ะ มันก็ต้องลดต้นทุนของสินค้าลง มันถึงจะทำกำไรกับทางบริษัทได้นะ ทาง Official เขาจะมีค่าใช้จ่ายที่แบบว่าเป็นต้นทุนแฝงค่อนข้างที่จะเยอะกว่าฝั่งจีนแน่นอนอย่างเช่น แน่ๆเลยก็คือเรื่องของลิขสิทธิ์สินค้านะครับ ฝั่งจีนเนี้ยมันจะไม่มีเนาะฉะนั้นเขาสามารถขาย ในราคาที่ถูกกว่าแล้วก็ต้นทุนที่ต่ำกว่าได้ง่ายกว่า ฉะนั้นปัจจัยเนี้ยก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้นักสะสมค่อนข้างที่จะ หันไปเล่นงานจีนมากกว่าเนาะ แล้วก็ปัจจัยต่อมาเป็นปัจจัยที่สามที่ผมก็ว่ามีส่วนค่อนข้างสำคัญอีกแล้วนะครับก็คือเรื่องของ เรียกว่าไงดีเรียกว่าสินค้าที่ถูกใจกับนักสะสมนะครับหมายความว่าไงหมายความว่า อ่ะสมมติว่าผมชอบงานแกนดิสต้านะครับเป็นงานกล่องที่ มีส่วนสูงที่ค่อนข้างดีแล้วก็ รายละเอียดโอเคแต่ว่าประเด็นก็คือ อย่างงาน Dragonball เนี้ยกล้าพูดเลยว่าอย่างตัวทรังส์นักสะสมนี่รอทาง Official ผลิตมาเพื่อที่จะซื้ออ่ะ สองสาม ปีคือเกินแน่นอนนะครับ ซึ่งสินค้าจีนอ่ะเขาเห็นจุดนี้เขาก็ทำตัวของทรังส์ ออกมาจำหน่าย ฉะนั้นนักสะสมที่รอไม่ไหวแล้วแบบผมรอมา สองสาม ปีแล้วจนมันหมดหวังแล้วจริงๆอ่ะ มันก็จะย้ายไปเล่นกับงานของสินค้างานจีน ถ้าพูดตรงๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือสินค้างานจีนมี สินค้าให้เลือกเยอะกว่าทาง Official ค่อนข้างพอสมควรเลยนะในจุดที่คนแบบ ต้องการจากทาง Official นะครับ ปัจจัยเสริมต่อมาปัจจัยที่สี่ก็คือเรื่องของการที่ จำนวนสินค้าทาง Official มีไม่เพียงพอนะครับ หมายความว่าไงอย่างเช่นตัวแบบว่าเป็นตัว rare ๆของฝั่ง Official อ่ะ มันก็สมคำว่า rare เนาะมันหาสะสมกันไม่ได้ทุกคนน่ะ ทางพี่จีนก็จัดให้เลย ทำสินค้าจีนที่มาตอบโจทย์นักสะสมตรงนี้อีก ฉะนั้นนักสะสมที่ไม่มีสินค้าตัวนี้ก็ต้องไปซื้อกับงานสินค้างานจีน แต่อย่างปัจจัยนี้ก็พูดตรงๆว่ามันเหมือนการ ละเมิดลิขสิทธิ์ตรงๆเลยนะครับก็คือเหมือนว่าอ่ะไม่มีตัวเนี้ยฉันก็ทำตัวเนี้ยออกมาขาย กรณีเนี้ยผมจะค่อนข้างไม่ค่อย แนะนำนักสะสมนะว่า ให้ใช้วิธีนี้ในการ หาซื้อ ตัวที่เราอยากได้นะครับ เพราะว่าถ้าพูดตรงๆงานลิขสิทธิ์ก็ยังคุณภาพดีกว่างานจีนนะครับนะ ทุกวันนี้ งานจีนก็คือมันก็พัฒนามาเรื่อยๆเนาะใครที่อยู่ตอนแรกๆก็จะรู้แบบว่ามันมองตาเปล่าก็คือมองออกเลยว่า อันไหนอ่ะเป็นของแท้อันไหนเป็นของก๊อปของจีนอะไรเงี้ย แต่ทุกวันนี้ก็อาจจะต้องต้องใช้สายตาเพ่งเล็งอีกนิดนึงเพื่อแยกมันนะครับ แต่ถามว่าถ้ามองเอามาเทียบสองตัวเนี้ยมันก็ยังแยกออกเนาะ ก็ต้องเข้าใจทาง Official ด้วยว่าถ้าเขาผลิตออกมาให้มันเพียงพอต่อนักสะสมทุกคนอ่ะมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า นั่นแหละมันก็หมดความแรของสินค้าตัวนั้นด้วย เขาก็ต้องรักษา branding ของเขาเช่นกัน โอเคครับวันนี้ก็มาพูดคุยกันสั้นๆเนาะสำหรับ สินค้างานจีนงานลิขสิทธิ์ทำไมคนถึงสนใจงานจีนกันมากขึ้น ถ้าใครที่ติดตามผมมาก็จะเห็นว่าผมจะไม่ได้รีวิวงานจีนหรือว่างานก๊อปอะไรเลยนะเพราะผมรู้สึกว่าผมยังอยากที่จะ สนับสนุนทางลิขสิทธิ์อยู่นะครับ สำหรับคนที่ถามหาสินค้างานจีนแบบเป็นตัวที่ กำลังฮิตๆอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องขออภัยด้วยที่ผมจะไม่ได้ทำรีวิวสินค้างานจีนนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วกดติดตามมาดูกันว่าต่อไปจะมาพูดคุยหรือว่า มารีวิวอะไรกันให้ชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ